จังหวัดตากจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2564 พุทธศักราช 2565 เพื่อส่งเสริมความเข้าใจของสังคมเกี่ยวกับคนพิการ และให้โอกาสคนพิการได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของสังคมอย่างสร้างสรรค์และเป็นธรรมเสมอภาคกับคนทั่วไปค่ะ
ที่อาคารหอประชุมจังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดตากประจำปี 2564 พุทธศักราช 2565 เพื่อส่งเสริมความเข้าใจของสังคมเกี่ยวกับคนพิการ และให้โอกาสคนพิการได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของสังคมอย่างสร้างสรรค์ เป็นธรรม และเสมอภาคกับคนทั่วไป โดยมีนางวันฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก ปลัดจังหวัดตาก พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอผู้พิการ และทีมวันโฮมเข้าร่วมกิจกรรม สืบเนื่องจากองค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคนพิการสากล โดยในปี 2564 ได้กำหนดประเด็นหลักในการจัดงานคือ คนพิการร่วมนำการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้า สู่โลกใหม่หลังโควิด -19 อย่างยั่งยืน โดยจังหวัดตากมีคนพิการที่ได้รับการออกบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน 18,675 คน คิดเป็นร้อยละ 2.72 ของประชากรจังหวัดตาก ในจำนวนนี้พบว่าเป็นคนพิการสูงอายุมีจำนวน 9,307 คนหรือร้อยละ 50.68 ของจำนวนคนพิการจังหวัดตาก ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ระบุว่าในปี 2571 สังคมไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ และมีแนวโน้มความเสี่ยงที่จะมีความพิการร่วมด้วย นอกจากนี้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังพบว่ากลุ่มคนพิการถือเป็นกลุ่มเปราะบางและได้รับผลกระทบ ซึ่งจังหวัดตากได้มีมาตรการช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ดังกล่าวแล้วด้วย อาทิ การพักชำระหนี้เงินกู้ยืมจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ การให้คนพิการกู้ยืมเงินกองทุนคนพิการรายละไม่เกิน 10,000 บาท โดยไม่มีดอกเบี้ย ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน และการช่วยเหลือเยียวยาคนพิการที่ติดเชื้อโควิด -19 รายละ 3,000 บาท พร้อมทั้งการขยายการต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการกรณีหมดอายุออกไปอีก 6 เดือน ภายใต้นโยบายเรามีเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะตามไปเยี่ยม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสำหรับการจัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดตากในครั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มอบโล่คนพิการต้นแบบจังหวัดตากประจำปี 2564 ให้แก่ นายธนโชติ ทาแลบ และใบประกาศเกียรติคุณคนพิการต้นแบบจังหวัดตากประจำปี 2564 ให้แก่ เด็กชายธีรพัฒน์การบูลกุลสิริ ผู้พิการทางออทิสติก และนางสาววิภาวรรณจอกสุวรรณ ผู้พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย นอกจากนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากยังได้มอบป้ายสถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับคนพิการและทุกคนจำนวน 24 แห่ง และมอบสิ่งของและของที่ระลึกให้กับอำเภอทั้ง 9 อำเภอด้วย